ผู้มันคิด ซอยพ่อซอยแม่ก็ไคอยู่ แต่ผู้มันบ่คิดติล่ะ ใหญ่มาลูก บ้านเฮาทุกมื้อนี้ โอ้ย สิได้ย้อน แม่จ่ม ทั่งปอดทั่งไตยามเช้า เอิ้นผีปอบมากินตับกินไตลูก มึงนอนเล่นโทรศัพท์อยู่หั้นบ่ ลุกมาเป็นหยัง ห่าทื่นห่าทกว่าไป <laughs> มีแต่ห่า <laughs> บัดยามมันป่วยมาบัด โอ้ย ไห้นำ ต้องปล่อยมันอยู่เรื่อย ด่ามันอยู่เรื่อย จ่มให้มันอยู่เรื่อย เพิ่นจั่งว่า โอ้ย ถ้ามันเป็นเด็กน้อยอยู่เลยก็สิสำบายอยู่ดอกเว้ย หิวมาก็ให้กล้วยกินหน่วยหนึ่งแล้วก็แล้ว ดื้อมาก็จับเข้าอู่ แจงหน้าแจงหลัง กวยไปกวยมาก็นอนหลับแล้วก็แล้วนะ มันใหญ่มาจ้าเอ้ย นอนบ่หลับดอกพ่อแม่ ได้มอเตอร์ไซค์ไปจักออกไปไส ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่เห็นกลับมาบ้านมาเรือน <coughs> เป็นอยู่จั่งซั้นแหละ คนบ้านเฮาเพิ่นว่า ใหญ่มาเป็นแสเป็นสาว บ่ทันมีคู่ หาผัวหาเมียบ่ได้ บ่ทันเป็นฝั่งเป็นฝา พ่อแม่ก็บ่สำบายใจ ลูกเต้าบ่ทันได้เป็นครอบเป็นครัว บ่ทันเป็นฝั่งเป็นฝา ผู้หนุ่มก็คือกัน ถ้าได้เมียมาซอยก็คือสิดีเนาะ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เมียหาบของข้าวไปส่ง ถือของข้าวไปส่ง เป็นกำลังใจกันซอยเฮ็ดซอยสร้าง มันก็หมุนเข้าไปดีทั้งโลก มีแต่แนวมาผูกมารัดมาตึง มีลูกก็ส่ำบ่วงคล้องคอเพิ่นว่า คอยติดคอยหยังอยู่หั้น มีสมบัติพัสถานก็ โอ้ย สิว่าจั่งใด พิจารณาเบิ่งเส้นทางการดำเนินชีวิตของฆราวาสญาติโยม ถ้าเราบ่ประกอบจิตใจเราประกอบไปด้วยหลักของศีลของธรรมเนี่ยก็ลำบากอยู่เด้ ต้องให้มัน ทุกมื้อนี้คนได้หากินแปลกๆ ใครแหน่อยู่นำบ้านนอกคอกนาเฮาก็พออยู่ พอมีพี่มีน้อง เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำได้ แต่อยู่ในที่เจริญเจริญแล้วโอ้ยบ้านเรือนติดชิดกันหลังคาชนกันชายคาชนกันก็บ่รู้จักกันเด้อ ตื่นยามเช้ามาก็ต่างคนต่างแต่งตัวออกบ้านออกเรือนค่ำมืดจืดตาจั่งได้งอกลับมาบ้าน บ้านก็บ่ส่ำกันกับรังนกแหละ ส่ำกันกับนกพยามเช้ามาบินออกไปหากินเลี้ยงชีพเจ้าของ ตะวันค่อยต่ำไปก็ พากันชวนกันกลับไปบ่นกเป็ดมันมาอยู่วัดเรานี่ ยามเช้าสิมาแล้วเป็นฝูงมาลง อยู่ในสระ ตะวันค่อยๆมาก็พากันขึ้นจากสระบินกลับไปหม้องเจ้าของ การดำเนินชีวิต บ่ต่างจากคนเราดอก สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็ได้ คือกันเบิดนั่นน่ะ บ่ต่างจากกันดอก หาอยู่หากินเอาตัวรอด ชอบสุขเกลียดทุกข์นะ แต่ว่ามันเฮามันที่ต่างจากสัตว์ สาวาสิ่งเหล่านั้นก็ญ้อนว่าเฮามี ศีลมีธรรมนะ แต่เฮาบ่มีศีลมีธรรมนะโอ้ยบ่ต่างจากสัตว์สาวาสิ่งเหล่านั้นเด้ มีความต้องการคล้ายๆกัน ชอบสุขเกลียดทุกข์จั่งซี้ เฮาบุญเฮาหลาย เกิดมาพุทธพ้อพุทธศาสนา ผู้ลางคนใกล้วัดก็บ่รู้จักวัดนี่ บ่รู้จักว่าวัดนี่มีหยังประโยชน์กับเราส่ำใด พระเจ้าพระสงฆ์นี่มีประโยชน์กับเราส่ำใด ก็ประจวบกับสมัยปัจจุบันนี่ก็พระเจ้าพระสงฆ์ก็ ทำตัว เหลวแหลกคือกันน่ะนะ บวชมาหาเลี้ยงชีพเจ้าของไปก็หลาย บวชมา อยู่สำบายไป แล่นหายศหาตำแหน่ง การปกครองของสงฆ์ก็บ่ต่างกันจากการปกครอง บริหารของ ฝ่าย บ้านเมืองนะบ่ต่างกัน มีเจ้าหน้าที่คณะนั้นคณะนี้ปกครองกันนะ แฮ่งมีเจ้าหน้าที่ปกครองดูแลยามใดมันแฮ่งเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อย คนบ่เข้าถึงจิตถึงใจในหลักธรรมคำสอน ได้บวช กับจิตใจถึงธรรมนี่มันต่างกันเด้คนละเรื่องกันได้บวชนี่มันธรรมดาผู้ใดก็บวชได้เล็กน้อยขี้ยุกขี้ยาก็เอามาบวชก็บ่อึดบ่อยาก พูดเห็นบ่ ผู้บำบัดยาเสพติด คุมความประพฤติ เขาก็มาบวช เป็นเณรเป็นหยังไว้ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมีกำลังพอสิอบรมพวกนั้นมันก็มาอบรมมาบวชเป็นเณรโอ้ย พวกคุมความประพฤติพวกสารเสพติด บวชไปบวชมาพระพี่เลี้ยงไปนำเขาซ้ำ <laughs> เณรน้อยคุมความประพฤติมันหลาย ไปนำเขาซ้ำ ย้อนเฮาบ่มีการแยกแยะนั่นน่ะ มันก็มีคนดีคนชั่วปะปนกันไป ก็คิดว่าแต่คนมาบวชมันสิดีไปเบิดเด้อนะห้วย มันเป็นวิชาเป็นหลักการที่ประกอบให้คนดีซื่อๆแต่ว่าคนผู้ที่เขามาอยู่ในระบอบในหลักการม่วนนี่ก็ต้องพัฒนาตนเองให้เข้าไปในระบอบในหลักการนี่ มันจั่งสิเป็นพระที่ดีได้นะบ่แม่นบวชมาพอได้แล้วไปซื่อๆโอ้ยบวชตามประเพณี บวชหนีบวชบ่แม่นบวชหนีสงสารคือสมัยโบราณเพิ่นบวชบวชหนีสงสารบวชเห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏเห็นโทษเห็นภัยในความทุกข์ในชีวิตของฆราวาสเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายชีวิตเราเกิดมาสิเอาหยังน้อมีแต่คนตายหนีจากมีแต่คนตายปามันสมบัติสิ่งของแก้วแหวนเงินทองม่วนที่เฮาหากันยากลำบากงกเงินบ่ได้มีอยู่มีบ่ได้มีเวลาพักผ่อนได้อยู่ได้เซาล่ะน้อยก็ตายหนีจากไปน้อยก็ตายหนีจากไปความตายนี่มันคาดการณ์บ่ได้เด้บ่ฮู้ล่วงหน้าผู้ไข้นอนโอดโอยโอ้ยเจ็บทรมานหลายนอนติดเตียงอยู่บ่จักเท่าใดปีเท่าใดเดือนไปหายามใดก็มีแต่อยากตายอยากตายจิแม่นทรมานจิแม่นขะน้อยอยากตายบ่อยากอยู่มันหรอกอยู่ไปมันทรมานกินก็บ่ได้ปวดนั่นปวดนี่เจ็บทรมานใจสิขาดก็บ่ตายจักเทื่อมันผู้บ่เป็นตาตายขี่รถมอไซค์ล้มตายซ้ำผู้บ่เคยคิดว่าเจ้าของสิตายผู้บ่เคยบ่มีโรคมีภัยเบียดเบียนความตายบ่ได้คิดเห็นในความคิดจักเทื่อผู้จ่มอยากตายญ้อนความทรมานโรคเบียดเบียนก็บ่ตายส่วนผู้บ่อยากตายเพิ่นขี่รถมอไซค์ไปล้มตายซ้ำจั่งซี้เป็นต้นนะ ทิ้งไว้ตั้งแต่ความดีความชั่วนี่แหละ ให้คนได้ตราหน้า ให้คนได้รู้จัก ผู้ขี้ร้ายอีหลีก็โอ้ย เอามาสร้างหนัง จักเท่าไรตอน จักเท่าไรบท จักละครทีวี เพิ่นว่าตี๋ใหญ่ <laughs> ปล้นร้านทองบางหั้น ปล้นเศรษฐีหม่องนี้นั่น เสือใบ ว่าจั่งซี้เพิ่น จอมโจรใจบุญเพิ่นว่า เฮาบ่ได้มองออกว่าพิจารณาว่าคนดีคนชั่ว บ่ว่าสังคมใดล่ะ บ่ว่าพระว่าโยมก็มีปะปนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ พวกบวชมาก็ลิงกะลาดก็บ่อึดบ่อยากเด้ ทุกมื้อนี้คือกัน ธรรมะคุมื้อนี้มันใจแคบตั๊ว พอบวชมารูปครูบาอาจารย์ก็มาจดเป็นลิขสิทธิ์ เป็นทรัพย์สินทางปัญญา มีกฎหมายควบคุมกำกับ ธรรมะหนังสือก็มีลิขสิทธิ์ โอ้ย ถ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นสิว่าจั่งใด บ่ดำเนินรอยตามนโยบายของพ่อของแม่คือพระพุทธเจ้า เพิ่นบอกว่า เฮาบ่ได้เป็นผู้บัญญัติธรรมะเด้ เพิ่นบอกซั่นเด้ พระพุทธเจ้า ธรรมะมันมีอยู่ก่อนเฮาเกิด เฮาสิเกิดมาก็ดี บ่เกิดมาก็ดี ธรรมะเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว เพิ่นว่า เฮาเป็นเพียงผู้มาค้นพ้อค้นพบเท่านั้น ที่ละความเสียสละของเพิ่น ตอนเป็นฆราวาส เป็นพระโพธิสัตว์ บ่ทันได้ออกผนวชก็เสียสละออกมา จากตำแหน่ง จากอำนาจ จากราชสมบัติ จากข้าทาสบริวารทั้งหลายทั้งปวง จากพระมเหสีผู้สวยผู้งาม ลูกน้อยผู้น่าฮัก เอา ราหุลกำลังเกิดมากำลังน่าฮัก กำลังคลาน กำลังนั่ง ทิ้งออกไป เสียสละออกไป ไปบวช พอมาบวชแล้วก็บ่ได้เป็นว่าของเจ้าของใด มาคิดเบิ่งเนาะ เป็นผู้ค้นคว้า เป็นผู้หาโมกขธรรม ธรรมเพื่อความหลุดพ้น ค้นคว้าฮู้แล้ว เข้าใจแล้ว ประกาศแล้ว ประกาศพร้อมว่า ของเหล่านี้มีอยู่ก่อนแล้ว ตถาคตเป็นเพียงผู้ค้นพบเท่านั้น เพิ่นว่าไปจั่งซั้นเด้ คิดเบิ่งติล่ะ ตถาคตเป็นเพียงผู้ค้นพบเท่านั้น เราจะอุบัติขึ้นก็ดี ไม่อุบัติขึ้นก็ดี บุคคลผู้เหมือนเราจะอุบัติขึ้นหรือไม่อุบัติขึ้นก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะมีอยู่ เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ เพิ่นยังว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ได้ยกเอาภูเขาต้นไม้ห้วยหนองลำคลองดอก ธรรมชาติมันซ่อนอยู่ในรูปธรรมว่านั่นคือสภาวะความเปลี่ยนแปลง สภาวะความเปลี่ยนแปลงนี่เพิ่นยังว่าธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะคือการทรงอยู่ความเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็บอกมาให้เป็น ข้ออรรถข้อธรรม เลี่ยงให้ผู้ เรียนปริยัติให้เข้าใจง่ายก็ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละมันนะมีความเปลี่ยนแปลงมีสามัญลักษณะมีเสมอกันมันว่าไปจังซั่นนะ ให้เฮาเห็นบ่ล่ะ ใบไม้ใบตอกต้นไม้ก้อนอิฐต้นเสา มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือกันแตกสลาย ทุกอย่างมีอายุใช้งานของมันอยู่พอจังซั่นมีอยู่ส่ำนั้น วันพระสงฆ์องค์เณรคุมื้อนี้เว้าเรื่องปล่อยวางเว้าเรื่องนิพพานผันเอาธรรมะไปจดลิขสิทธิ์มีกฎหมายควบคุมเป็นทรัพย์สินทางปัญญา รูปภาพครูบาอาจารย์ด้วยกันเอาไปจดเป็นลิขสิทธิ์ มีกฎหมายควบคุม ห่วยมันสิไปไว้ว่างจังไหนมันยังไปยึดของม่วนมื้อนี้อยู่เป็นหยังคือบ่เปิดใจกว้างคือ พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นเปิดเทศไปสอนไปบอกไป ให้เห็นไปจังซั่นไผสิเอาไปสอนเอาไปค้าไปขายไผสิไปพิมพ์เป็นจำหน่ายเอ้า เขาก็สิเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาอาตมายัง คิดเห็นคำ เขา สัมภาษณ์หลวงปู่คูณ แต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ โอ้เพิ่นโด่งดังเรื่องเรียนนั่นเรียนนี่ พวกลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่ใกล้ก็อยากให้เพิ่นจดเป็นลิขสิทธิ์เพื่อจะควบคุมบ่ให้คนเอาไปก๊อปปี้ขาย โอ้ไอ้นายเอ้ยเพิ่น <laughs> มันขายได้ก็ให้มันขายเถอะ มันจะได้ มีเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมัน <laughs> เห็นบ่ สมัยก่อนมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เพิ่นนะ หลวงพ่อ มีนักมวยคนหนึ่งมันเราก็บ่รู้จักมันดอก เราก็เหลียวเบิ่ง ไปมา ไอ้คนนี้มันจะได้เป็นแชมป์โลกพุ่น <laughs> สี่ไปถือตัวบักแสนซ้อเพิ่นจิตสมัยเด็ก บัดนั้นต่อไปแต่ว่าได้เป็นแชมป์โลกอีดีบัดโอ้ยบ่ลงกูไม่รู้หรอกพุ่น <laughs> อ้าว นักการเมืองก็มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอก เขาว่าได้ได้ได้แล้วเวลาเขาไปลงเลือกตั้ง เขาไม่ได้ หลวงพ่อจะไม่เป็นพูด มุสาบ่ถาม กูไม่ได้มุสาอะไรถ้ามันลงสมัครเลือกตั้งมันมาหากูมันอยากได้ถ้ากูบอกมันไม่ได้มันก็เสียใจนี่นะ <laughs> กูก็บอกว่าได้ได้มันก็ได้แล้วมันได้ลงสมัคร <laughs> กูได้บอกว่ามันได้เป็นสสนะแล้วว่าคุณบอกเป็นข้ออัดข้อทำดีนะนะว่าคุณก็ได้นะ นี่ เฮาทุกมื้อนี่พวกอาตมาว่ามันเป็นธรรมะใจแคบมันบ่แม่นธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะใจแคบเป็นธรรมะดีเป็นกลุ่มเป็นพวกเป็นสาย อยู่สายใดล่ะเพิ่นว่า ถามกันได้เป็นสายนั่นสายนี่พระก็ได้ โอ้ยก็สายพระพุทธเจ้านี่แหล้วจักสิว่าสายใดเนาะ แบ่งแยกกันไปพิจารณาเบิ่ง อัดขอธรรมของม่วนนี่มันเห็นไปจังซั่นน่ะ ลูกหลานเฮาอย่าพากันประมาท พากันพิจารณาดีๆได้ยินได้ฟังหยังมาจังสิเป็นกระต่ายตื่นตูมให้พิจารณาดีๆซะก่อน สมัยตะกี้นี่ มีแม่ชีผู้หนึ่ง เราเว้าหยังมาก็สิถูกแต่เลขแต่เบอร์นะ บาดเอาไปมา มีน้องเขยกับน้องสาวเขาลือกันในบ้านว่าเราฝากเงินน้องสาวเราไปซื้อเลข ถูก3ตัว500น้องสาวนั่นบื้อว่ามาอารมณ์ร้อนแม่นอีหลีบ่ เขาลืออยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองว่าจะฝากเงินข่อยไปซื้อเลขถูก3ตัว500ถ้าแม่นอีหลีข่อยสิบ่ขอมาให้เจ้ากิน เพราะว่ามันจะมาบวชสิบ่เฮ็ดบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ ขึ้นกันวงเว้งวงเว้ง เขาเลยมาถามเพิ่นว่าเอ้า เขาลือว่า จังได๋ก่อว่าซั่นถามเพิ่น เขาลือว่าเจ้าเขาลือว่าแม่ชีฝากเงินขาน้อยไปซื้อเลขถูก3ตัว ขาน้อยเลยมาว่าเพิ่น ถ้าเพิ่นซื้ออีหลีขาน้อยสิบ่ เอาข้าวมาเพิ่นกินว่าซั่น แล้วมึงไปซื้อให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะเพิ่นได้ฝากมึงอยู่บ่ล่ะบ่แล้วบ่ได้ฝากเนี่ยมึงสิไปเสียข่าวเลือจังได๋วะล่ะเนาะ แต่ว่าคือจะหัวอยู่เนาะคนมันบ่ได้คิดไปปานนั้นเนาะ ข่าวเขาเลื่อนว่า เมสซี่นี่ฝากเงินน้องไปซื้อเลขถูก3ตัวน้องเครียดว่าเอื้อยลักซื้อเลข โอ้มาพิจารณาเบิ่งว่าแต่อยากหัวนี่มันว่าตื่นข่าวตื่นมงคล มีหยังมาบ่อย่างคิด มันสิไปเชื่อเขาจังไดเนาะข่าวนั่นก็ลือว่าเขาฝากเงินเพิ่นไปซื้อเนาะแม่นบ่ผู้เจ้าคิดคืออาตมาบ่ <laughs> ยังสิมาขึ้นใส่เราอยู่วัดอยู่นี่นิทานมันนั่นซะ นิทานคนตื่นข่าวตื่นมงคลนะ บ่ฮู้จักพิจารณาหลักการว่า เฮาก็เป็นตัวหนึ่งในเหตุการณ์อยู่แล้วก็กล่าวถึงนั่นก็ฮู้จักอยู่แล้ว คนประเภทตื่นข่าวตื่นมงคลนี่หลายแท้เด้คุมื้อนี้โอ้ย พระก็มีแต่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์พอได้เลี้ยงชีพเจ้าของไป ว่าอ้างแต่ซอยสังคม เฮ็ดนอกรีดนอกรอย ต่างออกจากคำสอนในทางพระพุทธศาสนาคนมันมักไปจังซั่นเด้ เห็นเหตุการณ์ม่วนนี้เกิดขึ้น อาตมาน่ะเมื่อคืนเห็น อาจารย์ของทิสพุทธะ อาจารย์ของ สารีบุตรกับโมคคัลลานะ เพิ่นได้ไปโมคคัลลานะกับสารีบุตรตอนมาท่านได้บวชได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วเกิดซาบซึ้งเกิด ดวงตาเห็นธรรม กลับมาส่วนเอาศิษย์ ในสำนักเดียวกันส่วนอาจารย์เจ้าของอยากให้ไปรับรู้นำ อาจารย์นั่นว่า ไปซาเจ้าพวกมีปัญญาไปอยู่นำผู้มีปัญญาซา ข่อยคนโง่สิอยู่กับคนโง่นี่ดอก หากินนำคนโง่นี่ดอกคนโง่มันยังหลายอยู่ โอ้ก็เว้าเห็นเหตุการณ์ทุกมื้อนี่เกิดขึ้นเนาะมาคิดเบิ่ง พระเจ้าพระสงฆ์ก็พากันเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ การปกป้องพุทธศาสนานี่บ่แม่นปกป้องโดยวิธีการ บ่แม่นว่ามีเหตุการณ์หยังขึ้นมา พระเจ้าพระสงฆ์ผิดองค์หนึ่งก็อ้าว ฆราวาสออกกฎหมายมาบังคับ ออกกฎหมายมาให้อยู่ใต้ พระ ภิกษุบวชมาในพุทธศาสนาซ้ำบุคคลที่สองในประเทศไทยนี่เด้บ่มีสิทธิ์มีเสียงหยังเด้ ไปเลือกตั้งนั่นเลือกตั้งนี่ก็บ่ได้ ขึ้นรถโดยสารก็บ่อยากให้ขึ้นซ้ำคุมื้อนี้ <laughs> ซ้ำบุคคลที่สองไปเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่ได้เว้าเรื่องการเมือง พระภิกษุเล่นการเมืองไม่ได้เอ้าเรื่องหลวงปู่หล้าพุ่นนะ เรื่องปู่หล้าพุ่นนะ พระภิกษุผู้เรื่อง แล้วพระภิกษุพระไม่สอนโยมอย่าไปสอนหมาที่ไหน <laughs> ก็คนมันอยู่ตรงนั้น ก็สอนมันอยู่ตรงนั้นมันเอาไว้เลยหลวงปู่หล้ามันเอาไว้นะพระ ไม่สอนโยมแล้วจะไปสอนหมาที่ไหนนั่นนั่นเห็นไหมนั่น <laughs> หลวงปู่หล้าโอ้เทศมันเทศ ดึงดูดศรัทธาคนในหลวงปู่หล้านี่ก็แม่นความเพิ่น เห็นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศเอา เศรษฐีเทศเอาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ให้เขามาศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อคนนั้นก็ศรัทธาในพุทธศาสนา ประชาชนคนใต้ปกครองก็อยู่เป็นสุขอยู่สำบาย เห็นบ่มาคิดเบิ่ง เห็นบ่ว่าพระเจ้าอโศกมหาราช จากเป็นผู้มีความแค้นล่าอาณานิคมบูฆ่าคนบุกเอาไฟเผาบนนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชในตำรานี่ เทน้ำมันราดเผา พวกอริศัตรูข้าศึกพุ่นเด้ พอ บั้นปลายชีวิตมาก็ยังมาศรัทธาสามเณรน้อย เชิดชูพุทธศาสนา คิดเบิ่งติล่ะ พระเจ้าอโศกมหาราช ประวัติเพิ่น เฮาก็จั่งได้ไปศึกษาตำรานั้นตำรานี้รู้จักหม่องเกิดหม่องตรัสรู้ เมืองกบิลพัสดุ์ หม่องแสดงธรรม กันแรกพ่วงโปรดปัญจสามัคคีปัญจ บ่ธรรมดาปานใดเด้การศึกษาหมวดมันเปลี่ยนแปลงได้ พิจารณาแต่ว่าคนคุมื้อนี่โอ้ยยังก็มาจดเป็นลิขสิทธิ์เบิด ครูบาอาจารย์ตายไปก็บ่อยากเผาแล้วบางหม่องบางที่เก็บไว้อยู่หั่น เดี๋ยวก็ว่า ร่างกายสังขารเปลี่ยนเป็นทองแข็งเป็นไม้เพิ่นว่า โอ้ยเอาแต่ความศักดิ์สิทธิ์มาปิดหลักธรรมคำสอนเอาแต่ความมหัศจรรย์มหัศจรรย์นี่มันบ่ได้แปลว่า เหาะเหินเดินอากาศได้เด้มหัศจรรย์ มหัศจรรย์แปลว่าดีแล้ว ดีมาก ดีที่สุดแปลในหัศจรรย์บ่ได้แปลว่าแนวอื่นได้แปลภาษาไทยออกมา บาดนี้เฮาสิปกครองพุทธเฮาสิดูแลรักษาพุทธศาสนา มันก็ต้องให้พระมีความคิดเห็น โดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องมั่นคงในหลักสิกขาบทหลักพระวินัย นั่นเด้ผู้ที่สืบทอดพุทธศาสนา มีการประพฤติปฏิบัติอุกฤษเคร่งครัดในข้อวัตรปฏิบัติ บ่ละหลวมเลาะแหละนะ ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติบ่ไปแล่นนำยศบ่ไปบ้านำ วัตถุสิ่งของนะ บ่แม่นโอ้ยยื่นซองใต้โต๊ะกันอยากแล่นเป็นเจ้าคณะนั่นเจ้าคณะนี่จักสิเอามาอีหยังเกิดมาบวชเข้ามาแล้วยังสิมาเสาะแสวงหาเอกลาภมียศมี สรรเสริญอยู่พบบัดนี้ มันสิขี้หัวเฮาตายมันจะภพจักชาติ มาทำบาปอยู่ในเพศของนักบวชนี่โอ้ยสิไปอ้างว่าฉันสร้างโรงพยาบาลตรงนั้นฉันสร้างโรงเรียนตรงนี้เงินจะได้มาสร้างเอาเงินได้มามันผิดศีลผิดธรรมเนาะซ้ำพระเจ้าพระสงฆ์ไปเด็ดดอกไม้เอามาบูชาพระเนี่ยเนาะ แต่ที่ว่าเจ้าของดีบุญอยู่ซะบ่ไปเด็ดดอกไม้มามันผ่าของเขียว <laughs> มันก็ผิดศีลผิดศีลเดี๋ยวมันนี่เด้อก็ซ้ำโจรนั่นเด้โจรจอมโจรมาหาใจบุญนั่นน่ะเสียใบนั่น ปล้น เศรษฐีปล้นพวกคดโกงเอาไปแจกประชาชน มันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่ากฎหมายก็ผิดกฎหมายอีกเห็นบ่บาด ผิดศีลผิดธรรมอีกปล้นกันฆ่ากันเห็นบ่จังซี่เป็นต้นนั่นติล่ะ เฮ็ดหยังอย่ามาให้มันไปถูกต้องของธรรมไปภาวนาไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่นค้นคว้ามาเพิ่นก็ประกาศชัดเจนว่ามันเป็นของมีอยู่แล้วเพิ่นเพียงไปพูดก่อแต่ว่าคนรุ่นใหม่พระรุ่นหลังมาโอ้ยรูปเหมือนรูปครูบาอาจารย์ก็เอาไปจดเป็นลิขสิทธิ์ไปล่วงล้ำก้ำเกินทรัพย์สินทางปัญญามีกฎมีผิดกฎหมายเป็นคดีอาญาทางแพ่งฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สินกัน โอ้จักสิว่าจังใดธรรมะใจแคบอาตมาว่า เอ้าไผอยากเอาไปพิมพ์ไผอยากเอาไปอ่านไผอยากไปเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดเป็นหยังบ่เขาคนสมัยครั้งพุทธกาลเขามีศรัทธาแกะภาพ พระพุทธเจ้าไปนำหน้าผาไว้ในถ้ำเฮ็ดไปโอ้จักเท่าใดเป็น หมื่นๆเป็นพันๆองค์ เพิ่นคือบ่ให้ฝ่ายกฎหมายไปตามจับเขาละเมิดลิขสิทธิ์โอ้ยบ่คิดเบิ่งแต่ว่าธรรมะกูเหมือนสิไปปล่อยวางจังได๋ แต่ธรรมะครูบาอาจารย์มันยังเอามาจดเป็นลิขสิทธิ์ไปเบิด ขายหนังสือธรรมะขายนั่นขายนี่กันไป มันก็เสียหายติล่ะของม่วนนี่เฮาไปเทศน์ให้ปล่อยวางก็บ่ปล่อยวางแล้วสิว่าจังได๋ ระวังดีๆหมู่เฮาเจ้าข่อย เขาวัดเขาว่ากูมื้อนี้ก็ได้ โกนหัวห่มเหลืองเลี้ยงชีพเจ้าของก็บ่อึดบ่อยากเด้คู่มื้อนี้หากินทางนี้นะ บวชมาเดี๋ยวก็อันนั้นก็ขลังเดี๋ยวนั้นก็ดีเดี๋ยวก็ขายเหรียญนั่นเดี๋ยวก็ขายเหรียญนี่เดี๋ยวก็ขายปลัดขิก <laughs> เห็นบ่เขาเอาเครื่องรางของขลังมาถิ่มไปวัดนี่โอ้ยปลัดขิกทอหัวนี่ปวดมือนี่ <laughs> โอ้ยไปแล้วมาถิ่มอีนี่ว่าเอ้ยให้บักทะไปบักทะว่าบักทะญาติว่าซั่น <laughs> <laughs> โอ้ย แต่ก่อนก็จักเอาหนังหยังมาถิ่มไว้นั่น โอ้ย มันสิมาเห็นไสยศาสตร์กับเฮาดอกบ่คนนี่วะ <laughs> พิจารณาเบิ่งว่า เอ้า ธรรมะกับไสยศาสตร์เพิ่นสิไปกว่ากันว่าซั่นดอก พิจารณาเบิ่ง สู้มาพัฒนามา อ้าว เว้าสู่ฟังซื่อดอก